เช็คเลย 3 กลุ่มนี้จ่ายเงินก่อนสงกรานต์ 16-20 ปีเฟส 3 สรุป 10,000 บาทได้วันไหนกันแน่ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 4 เมษายน 2568 และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมสำหรับสิทธิต่างๆ การเยียวยาต่างๆ การแจกเงินต่างๆ จากทางรัฐบาล และล่าสุดในวันนี้นะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องหลายกลุ่มเลยทีเดียวในส่วนของรายละเอียด เดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ อัปเดตการจ่ายเงินในเดือนเมษายน 2568 ซึ่ง 3 กลุ่มจะได้รับเงินก่อนสงกรานต์นี้นะคะ เป็นการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับทุกท่านค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ได้รับเงินก่อนสงกรานต์กันแน่สำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะ เบี้ยผู้สูงอายุเงินคนพิการและอุดหนุนบุตรค่ะ เงินในส่วนของกลุ่มผู้พิการผู้สูงอายุและเงินอุดหนุนบุตรนั้นนะคะ จะโอนให้ในวันที่ 10 เมษายน 2568 นี้นะคะ ซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุนะคะก็จะได้รับเงิน 600 ถึง 1,000 บาทนั่นเองนะคะ ได้รับแบบขั้นบันไดยังเป็นวงเงินเดิมนะคะ ก็คือการช่วยเหลืออายุ 60 ปีถึง 69 ปีรับ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปรับ 1,000 บาทค่ะ ส่วนกลุ่มผู้พิการนะคะ กลุ่มผู้พิการนะคะ ได้รับ 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่อายุต่ำกว่า 18 ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาท และอายุมากกว่า 18 ปีนะคะ รับอยู่ที่ 800 บาทค่ะ และก็เงินอุดหนุนบุตรนะคะ เงินอุดหนุนบุตรนะคะ ก็ได้รับคนละ 600 บาทนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเงินเบี้ยยังชีพของกลุ่มเปราะบางนะคะ ทั้ง 3 กลุ่มนี้ก็เตรียมไปกดเงินออกมาใช้กันได้ในวันที่ 10 เมษายน 2568 นี้ค่ะ อัปเดตกันต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับเฟส 3 ก็สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยว่าจะได้รับเงินเมื่อไหร่คนละ 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ซึ่งกลุ่มแรกและเป็นกลุ่มถัดไปที่จะได้รับเงินนะคะ ก็คืออายุ 16-20 ปีที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนะคะ สรุปนะคะ ทางกระทรวงคลังก็แจ้งว่าเร็วนี้จะมีการเริ่มแจกเงินนะคะ หรือเร็วที่สุดก็คือเดือนพฤษภาคม 2568 ค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านใครที่อยู่ในเฟส 3 นะคะ ก็ขอให้เกาะติดข่าวสารกันไว้นะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐกันไว้ ก็รอประกาศผลเข้าไปเช็คผลนะคะ ว่าท่านผ่านหรือไม่นะคะสำหรับสิทธิอายุ 16-20 ปีก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.7 ล้านคนนะคะ ให้สิทธิคนลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติที่กำหนด โอนเงินเข้าดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปทางรัฐ ใช้จ่ายผ่านแอปทางรัฐ เชื่อมต่อระบบธนาคารแบบ Open Loop ใช้จ่ายภายในเขตหรืออำเภอตามที่อยู่ในทะเบียนบ้าน เริ่มแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทช่วงไตรมาสที่ 2 2568 หรือเร็วที่สุดคือเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ก็คือเฟส 4 นะคะ เงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 4 อายุ 21-59 ปีคาดว่าจะมีความชัดเจน แจกเงินกลุ่ม 21-59 ปีไม่เกินไตรมาสที่ 3 ของ 2568 รอหลังจากการแจกเงินเฟส 3 เสร็จสิ้นแล้วก่อนนะคะ ก็จะมีการแจกเฟส 4 ต่อเนื่อง ขณะที่เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเฟส 5 กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะถือว่าเป็นกลุ่มสุดท้ายและได้รับเงินสดนะคะ รอรัฐบาลแจ้งเงื่อนไขเพื่อเตรียมตัวลงทะเบียนอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยู่กลุ่มนี้จะถูกตรวจสอบย้อนหลัง 3 เดือน ต้องเป็นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตไม่เกิน 500 เมกะไบต์จุดลงทะเบียนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนผ่านหน่วยงานรัฐก็มี 6 จุดนะคะ ก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะ และก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และก็ธนาคารออมสินนะคะ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็ไปรษณีย์ไทยค่ะ ใครที่อยู่ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็เตรียมรอลงทะเบียนสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ฝากลูกหลานของท่านนะคะ ดูแลเรื่องนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ของท่านด้วยนะคะ เพราะว่า จะมีโอกาสได้รับเงินคนละ 10,000 บาทเป็นเงินสดเลยทีเดียวนะคะ สามารถกดมาใช้ได้ก็ไม่อยากให้พลาดนะคะสำหรับใครที่เคยเอาชื่อของคุณพ่อคุณแม่ของท่านไปลงทะเบียนบนแอปทางรัฐก็จะถือว่าสละสิทธิ์ไปเลยนะคะ เพราะ ก็จะขึ้นแล้วนะคะว่าท่านเคยเข้าไปลงทะเบียนบนแอปทางรัฐ แสดงว่ามีสมาร์ทโฟนนั่นเอง และก็จะมีการตรวจสอบด้วยนะคะว่าเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆหรือไม่นะคะ ซึ่งใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะคะ ก็เตรียมตัวลงทะเบียนกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ มาแจ้งตารางการรับเงินของกลุ่มเปราะบางในวันที่ 10 เมษายน 2568 ก็อย่าลืมนะคะเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการทางกรมบัญชีกลางเตรียมโอนเงินให้ท่านในวันที่ 10 เมษายน 2568 นี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังข่าวสารนะคะ ใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปช่วงนี้ต้องคอยเกาะติดข่าวสารกันไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ